อืมทุกคน อ่าวันนี้ วันนี้ผมก็จะมาผสมน้ำรวม แต่อันนี้เอาไปทิ้งก่อนนะ ตอนนี้ บ้านผมเป็นอย่างนี้แหละ เพื่อนผมจำได้ เพื่อนผมเคยมาเที่ยวอยู่ หมาผมน่ารักมาก หาน้ำแข็งไม่มี ทุกคนช่วยหาน้ำแข็งหน่อย มีปะ ทุกคน เดี๋ยวผมถามแม่ก่อนนะ แป๊บนึงนะ แม่
ว่า
น้ำแข็งอยู่ไหน
หมดแล้วเหรอ
ใช่
หมดนะน่ะหมด
ซื้อซื้อกัน ซื้อให้หน่อย
ไปเลยไปไปซื้อร้านยายยายเปิดอยู่ปะเดินไป
ครับ เออน้ำแข็งหมดแล้วนะ
ซื้อมาเมื่อเช้าเองหมดแล้ว
น่าจะสิบบาทกว่า
ของน่าจะเอาไป
น่าจะใช่ สิบบาทนะแม่ ป้าขอสิบบาทหน่อย ซื้อน้ำแข็ง
เอาตังค์ในนี้ในกระเป๋านี่ในที่ที่อานาก็ได้ไปนุ่นนุ่นไป
ซื้อน้ำแข็ง นี่นะ
หนูเอาน้อยให้น้องสิบบาทไป
ซื้ออะไรสิบบาท
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เสื้อพ่อเกงพ่อ
เนียนเลย
นะ
อัดอะไรอัดวิดีโอทำไม
ทำไม ทำไม อาคิ
อัดคลิปนะ
อาคิ
บอก
ส่วนอีวะ เดินเปิดประตูมานี่ยิ้มไม่หยุด
หอมแก้มหน่อย
อีเมจูอ่ะ
เห็นเลยอ่ะ
หอมแก้มหน่อย อีฟเห็นอะไร
ไปซื้อน้ำแข็งด้วยนะ ซื้อน้ำแข็งกันด้วยกัน เข้าไปได้เลย มุ้ยแดดร้อนมาก กี่องศาวะเนี่ย หลายกว่าองศาเลยนะทุกคน ร้านร้านป้าเขาน่าจะเปิดอยู่นะนั่นน่ะเห็นไหม เดี๋ยว ผมเดินไปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอัดคลิปให้นะ ผมจะอัดคลิปนะ ถ้าผมเดินไปเสร็จนะ ถ้าผมเดินไปเสร็จแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็ซื้อน้ำแข็งมาแล้วก็ รวมผสมน้ำที่เขาบอกว่า อาจจะตายได้เลย มาดูกันครับว่ามันจะตายจริงๆไหม แต่ตอนนี้ไปซื้อน้ำแข็งกันก่อน ไม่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 ถึงเมตรเลยนะ แต่อาจจะถึง โอ้ โห โอ้ทุกคน โอ้ทุกคนเดินมาตั้งไกลอ่ะ เรียกก่อนนะ มีใครอยู่ไหมน่ะ ป้านิด ป้า ป้านิด ปานิด เออ อยู่ไหมครับ
อะไร
เออน้ำแข็งสิบบาทหน่อยครับ หิวน้ำมากเลย
อ้าวทำไมอ่ะ ไปเล่นที่ไหนมา
ฮะ
เมื่อเช้าแม่ซื้อไปแล้วนี่
ใช่แต่แต่ตาน่าจะไอ้นี่ออกไป ตาน่าจะเอาไปทำ ทำน้ำแข็งใส่กินแล้ว
อืม เช้าเห็นแม่มาซื้อแล้ว
ใช่ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันปิด นี่เราซื้ออยู่ สิบบาทนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วก็จะเดินกลับบ้านแล้วนะครับ ว่าน้ำแข็งนี่หนักมากเลย ดูข้อมือเวลาผมถือดิ โห เส้นเลือดบอกว่าเบื่อ เบื่อมันพอดีเนาะ เออทุกคน วันนี้ผมมีของที่จะบอกด้วยนะ ผมซื้อสไปเดอร์สติกเกอร์มาแล้ว เออก็อัดคลิปทุกวันนะ ทุกวันหยุดหยุดนะเพราะตอนนี้ปิดเทอมแล้วด้วย อ้ออีกอย่างหนึ่งนะผมบอกนะ ทุกคนยังจำคลิปที่ผมบอกว่าจะแจกได้อยู่ไหมสามสิบซับผมแจกครับ สามสิบซับผมแจกเลย เออผมขอโทษด้วยนะที่ผมต้องอัดคลิปอย่างนั้นหรอ วันจริง ใช่ไหม
ไปสิครับไปกับป้าไหมไปป้าไป เดินขึ้นเองนะไม่โผล่เกลงมารับ
ถึงบ้านแล้วนะ
ไปไหม
เปิดประตูแป๊บนึง
นาเอาไปใส่ตู้เย็นให้ใส่ตู้เย็นในช่องฟิตให้หน่อยนะ
ไปไปไปเอาให้พี่นาไป
เป็นชีวิต เป็นฮอปชีสอ่ะ ไม่โดนดีเลย
จอดตรงนี้ครับเราก็ตรงนี้
ยัง
เติมน้ำแข็งกันทุกคน เติมน้ำแข็งกันเลย น้ำแข็ง
แต่บางที เราก็อยากเป็นคนเห็นดีหรือเปล่า
ให้โบมันกินหนึ่ง
มันกินไงเนี่ย
แป๊บนึง แป๊บนึงสิ
โอ้มันหล่นแล้วอ่ะหล่นแล้วก็เอาไปใส่ชามมันนู่นสิ
ก็ ซื้อได้หมด
บอกอันนี้ มาทุกคน เออเช็ดมือก่อน แล้วก็จะมาเติมน้ำกันเลยนะ
อะไร
นะครับเราเติมน้ำกันเลย น้ำน้ำเขียว เติมไปเลยแป๊บนึงนะ ทุกคน อืม เข้าไปก่อน มันเห็นไหม อือฮึ ตัวเลย